ครับ สวัสดีครับวันนี้มาพอกับหนุ่มอีสานพาทำนะครับผม ครับมื้อนี้หนุ่มอีสานมาขายน้ำอ้อยได้พี่น้องนะ เป็นน้ำอ้อยหนุ่มอีสานคั้นเองแล้วก็ปลูกเองนะครับ พี่น้องอยู่สวนของหนุ่มอีสานเองนะครับ นี่เป็นสถานที่นะพี่น้อง ไม่ซ่อมสถานที่นะครับผมสถานที่ สำหรับมาว่างขายนะครับข้างทางนะครับ ขายน้ำอ้อยนะครับผมข้างทางครับนี่ครับตำแหน่งครับตำแหน่งอยู่ ไอ้ตำบลคูเมืองนะครับผม อำเภอหนองบัวแดงครับ เป็นทางไป หนองบัวแดงนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นทางไปหนองบัวแดง ฝั่งนี้จะเป็นทางไปภักดีนะครับผม ครับตอนนี้หนุ่มอีสานเนี่ยออกจาก จาก โรงงานแล้วนะครับ ผมก็เลยมามาอยู่บ้านนะครับ ผมก็เลยมาขายน้ำอ้อยนะครับ ครับก็เป็น กิจการอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่ว่ามาขายนะครับ เป็นอ้อยที่ว่าหนุ่มอีสานปลูกเองนะครับ เป็นอ้อยสุพรรณ สุพรรณห้าศูนย์นะครับ เป็นอ้อยที่ว่าเขาคั้นน้ำกันนะครับผม ตัวนี้แล้วหนุ่มอีสานมื้อนี้มาพามามาเบิ่งนะครับผมเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆนะครับ ว่า ทำเลเป็นจั่งใดในการขายนะครับ ผม นี่นะครับเนาะจะเป็นทำเลประมาณนี้นะครับ มีติดถนนใหญ่นะครับติดถนน ฝั่งนั้นมันก็จะขายปีกไก่ขาย ตำบักหุ่งนะครับฝั่งนั้นผมครับนี่ก็จะเป็นร้านค้าครับ นี่ร้านค้ามีขายโอ้เต็มนะครับครับ มาขายกันนะครับ นี่ครับมันจะเป็นป้าย นะครับป้ายไว้ภักดีนะครับต้องมีบังคาวนะครับขัดตรงไปผีกันเป็นหนองบัวแดงนะครับ ครับนี่น้องอีสานน้องอีสานก็มาตั้ง ตั้งแต่แปดโมงนะครับตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเก้าโมงกับสิบโมง ครับผมน้องอีสานไทยถ่ายวิดีโอนะครับน้องอีสานก็ได้ ได้เงินนะครับเดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งนะครับผมใครจะขวดแล้ว แต่ประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่ประมาณ ร้อยยี่สิบ ครับผมก็เป็น ธุรกิจอีกแบบหนึ่งนะครับผมที่ว่าเฮ็ดสำหรับครอบครัวนะครับ นะครับนี่นมอีสานก็มีน้ำแข็งนะครับนี่ก็จะเป็นกระติกน้ำแข็ง สำหรับใส่แก้วนะครับ แก้วละยี่สิบบาทนะครับผม ครับตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับเป็นขวดนะครับนมอีสานที่ขวดนะครับเนี่ย ครับขวด นี่ครับขวดละสิบบาทนะพี่น้อง ขวดละสิบบาทนะครับ มื้อนี้น้องอีสานก็คั้นมาห้าสิบขวดนะครับ มาขายครับ ครับตัวนี้ขายขายเริ่มขายประมาณแปดโมงนะครับผม ครับก็รถผ่าน แดนนะครับนี่ครับ หนุ่มอีสานมื้อนี้มาถ่ายถ้ำนะครับผมมาถ่ายถ้ำนี่ว่าเป็นทำเลในการขายนะครับ เพื่อ เป็นแนวทางในการค้าการการขายนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อพี่น้อง อยากมาเฮ็ด กิจกรรมแบบนี้นะครับ ผม เพื่ออยากมาเฮ็ดแบบว่า ร้านค้าแบบว่าธุรกิจส่วนตัวหรือว่างงานจังซี่นะครับผมก็ สามารถหาอ้อยมาคั้นนะครับผม เครื่องคั้นอยู่ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับเครื่องเครื่องหีบนะครับผมเครื่องหีบอ้อยนะครับ ครับ กะอ้อยอ้อยก็จะเป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นะพี่น้องนี่จะเป็นลำประมาณนี้นะครับ นี่ของอ้อยอ้อยของหนุ่มอีสานปลูกเองนะพี่น้อง นี่จะเป็นลำประมาณนี้นะครับ นี่ครับจะเป็นลำประมาณนี้หนุ่มอีสานเอามาตั้งโชว์ไว้ครับ นี่ครับอยู่สวนเดี๋ยวหนุ่มอีสานจะพาไปเบิ่งสวนอีกรอบหนึ่งนะครับผมว่าสวนของหนุ่มอีสาน เป็นอ้อยอ้อยจังไดนะครับผมนี่คืออ้อยอ้อยปลอดสารนะพี่น้องคือว่าใส่แต่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวนะครับยาฆ่าหญ้าไม่ได้ขายครับ ก็คือว่าปล่อยปล่อยแบบนี้ไปเลยนะครับ ปล่อยแบบธรรมชาติไปเลยนะครับก็เลยเอามาคั้นขายครับนี่เป็นเป็นอ้อยอ้อยปลอดสารนะครับ อยู่สวนหนุ่มอีสานครับ ครับมันนี่ก็นี่ครับทำเลครับกับรถก็แล่นหลายนะพี่น้องครับ ครับมีรถแล่น ตลอดนะครับผมครับ มื้อนี้ก็มาขายเป็นมื้อที่สองแล้วนะครับผมก็ยังยังบ่ทันได้ลงโตไปเลยนะพี่น้องเนาะ ครับผมก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง มาชมนะกันนะครับผมว่าเออเพื่อเป็นธุรกิจหรือกิจการอีกแบบนึงเพื่อ สำหรับคนที่ว่าอยากหารายได้นะครับ แต่ถามว่ามันมันใน มันได้หลายบ่ก็บ่บ่ได้หลายนะครับพี่น้องแต่ก็คือว่าได้สองสามร้อยสี่ห้าร้อยแต่ละมื้อนะครับ ก็พอได้อยู่อยู่สำหรับเฮานะครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ เสียค่าเช่าบ้านบ่ได้เสียค่า ไอ้ ค่ากับข้าวนะครับพี่น้องเฮาก็หาข้าวกินเองจังซี่นะครับมาอยู่บ้านนะครับ หนุ่มอีสานก็เลยตัดสินใจออกจากงานบริษัทนะพี่น้องก็มาอยู่บ้านนะครับผมก็มาเฮ็ด ของก็ก็แก๊กๆเล่นๆไปนะพี่น้องครับผม นี่ครับ ให้เบิ่งนะพี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ ให้พี่ให้น้องทุกคนนะครับแต่เพิ่นก็ขายไอ้กล้วยทอดกล้วยหยังเราอยู่นำกันครับผม นี่ครับ ครับเดี๋ยวหนุ่มอีสานจะมาอัปเดตอีกทีนึงนะครับผมว่าอ้อยหนุ่มอีสานเป็นยังไงเครื่องคั้นเป็นยังไงนะ ตอนนี้หนุ่มอีสานพามาเบิ่งทำเลการการขายการขายนะครับผมเพื่อว่าเออปลูกแล้วเอาไปขายจังได มีเครื่องคั้นแล้วเอาไปขายจังไดนะครับพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยวการแต่งตัวของหนุ่มอีสานนะครับจะใส่เบิ่งนะครับพี่น้องนะ <laughs> ก็จะเป็นอาชีพของตัวเองนะครับจะบ่เป็นใส่ชุดพนักงานบริษัทแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะ เป็นชาวไร่ชาวนาไปแล้วนะครับพี่น้อง ครับผม กามื้อนี้ก็มาให้ เบิ่งทำเลนะครับผมทำเลในการขายนะครับผมขายน้ำอ้อยนะครับ ครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับผม